สร้างเสร็จแล้วนะครับ โครงการก่อสร้างคันกันตลิ่งริมคลองภูมี พื้นที่หมู่ สิบเอ็ด ตำบลเขาพระ อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลานะครับ ซึ่งก่อสร้างโดยกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับ เป็นโครงการที่ป้องกันตลิ่งพังนะครับ เพราะตรงจุดนี้นะครับ ไร ครั้งที่ฝนตกหนักก็ทำให้เกิดน้ำท่วมรวมถึงตลิ่งพังไปแก่ถึงบ้านชาวบ้านแล้ว วันนี้นะครับเขาก่อสร้างเสร็จแล้วนะครับงบประมาณ สามสิบหก ล้านแล้วก็ระยะทางนี่ สี่ร้อย กว่าเมตรนะครับ ก็เป็นทั้งที่ป้องกันน้ำท่วมแล้วก็ยังช่วยในการ ป้องกันตลิ่งพังที่สำคัญพอสร้างเสร็จแล้วนะครับ เป็นจุดที่สวยงามนะครับ สามารถพักผ่อนออกกำลังกายกันได้ เสียงว่าวันเย็นๆคนมาวิ่งกันลุย ขอบคุณผู้ผลักดันโครงการ และก็ทำให้โครงการประสบความสำเร็จตามระยะเวลาที่กำหนดด้วยครับ